สูตรนี้เป็นสูตรของ AikQ Channel ห้ามไปบอกใคร เดี๋ยวเขาตีบวกติดกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะเก่งเกินหน้าเกินตาเรา ประนมมือแล้วพูดว่านะโมพุทธายะ รักกูหลงกูร้องไห้หากู ไป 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 โอ้ยหมดแล้วว่ะ
อ่ะถ้าพูดถึงร้านเติมเกมที่ผมใช้บริการอยู่นะครับก็ต้อง Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมมา สอง ปีแล้ว และผมใช้บริการร้านเขามา สอง ปีแล้ว และเพื่อนๆที่เป็นลูกเพจผมนะครับก็ใช้บริการเขามาตลอดนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องการ refund ผมรับประกันเลยว่าไม่เคยมีสักครั้งเดียวจริงๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเติมเงินนะครับที่ประหยัดลงนะครับก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับผมที่ Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกติดต่อที่ ไลน์ ซีรีส์ สาม เอ็กซ์ แซด หนึ่ง โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับเอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ครับวันนี้เราอยู่กันในเกม rox Next Generation นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาตีบวกนะครับผมแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ เอาจริงป่ะ หินตีบวกเรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก้อนนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ สองร้อย ก้อนไป ตีไปกลมๆนะครับ หินตีบวกมี สองร้อย ก้อน สองร้อย ก้อน มูลค่าเท่าไหร่ครับ สองล้านหกครับ เติมเลขศูนย์เข้าไปอีกสองตัว อ่ะ กันลดอีก สองร้อย ก้อนครับ อีกล้านสี่ครับ เป็นสี่ล้านนะครับ แล้วก็กันแตกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นไป ตีไปกลมๆ อีกสองล้านสี่ครับ เตรียมมาวันนี้หกล้านสี่วันนี้วันเดียวหกล้านสี่เอาจริงปะ
ฉันรวยอะ
อ่ะ ก่อนจะกดตีบวกนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นะ ปัจจุบันเนี้ยหนึ่งเอ้ยสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าคนกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอละ เพราะว่าตอนนี้คนกดไลค์น้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีบวกกัน สูตรของเรามีอยู่ว่าทำใจเย็นๆ แล้วก็กดลงไป ห้าจุดห้า วินาทีครับ แค่นั้นเลย กดลงไปตรงที่เงินอย่างนี้ครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย กูเคยคุยกับยายแล้วแม่งไม่เคยจะได้ผลเหี้ยอะไรเลย เอาจริงปะกูคุยกับยายแล้วไม่เคยจะได้ผลหาอะไรหรอก ยายไม่เคยไม่เคยจะช่วยอะไรกูเลยจริงๆ ยาย ช่วยหน่อยละกัน ให้ยายช่วยหน่อย โอ้ยการแตกกูหาย ช่วยหน่อยละกัน ให้ยายช่วยหน่อย ช่วยหน่อยละกัน ให้ยายช่วยหน่อย แลบลิ้นใส่เตา อ่ะผมยืนหน้าเตาละ งี้เหรอให้แลบลิ้นอย่างนี้เหรอให้แลบลิ้นใส่เตามันจะเพื่ออะไรก่อน ให้กูแลบลิ้นใส่เตาเพื่ออะไรก่อน ติดหน่อยเถอะ ติดหน่อยเถอะ ได้โปรด ได้โปรดติดหน่อยเถอะ ได้โปรดนะ ตีแบบชิวๆ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
โอ้ พูดได้แค่คำว่าอือหือ <laughs> พูดอย่างอื่นไม่ออก ให้ผมติดหน่อยนะครับคุณเตาว่าเหลือสองคลิกสุดท้ายแล้วนะครับคุณเตา ติดมา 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 เยี่ยมขึ้นแล้ว ได้แค่บวกหกเองเหรอวะ กูได้แค่บวกหกเองเหรอวะเนี่ยไอ้ กูหมดไปเจ็ดล้าน กูได้แค่บวกหกกูได้แค่บวกห้าขึ้นบวกหกไอ้โอ้ย กูให้พวกมึงเลือกระหว่างชีวิต กับการตีบวก ชีวิตกับการตีบวกมึงจะเอาอะไรให้เลือกเอาไว้ได้หนึ่งอย่างอะ ให้เลือกเอาไว้ได้หนึ่งอย่างชีวิตมึงจะเอาชีวิตไว้ไหม กูโดนขู่ว่าจะโดนเตะปลักว่ะถ้า stream บิน ถ้า stream บินมึงก็ไม่ต้องสืบนะ ตีบวกดิพี่เสียศักดิ์ศรีว่ะศักดิ์ศรีกับชีวิตมึงเอาอะไรไว้ก่อนมึงจะเอาอะไรไว้มึงเลือกสักอย่าง มึงเลือกสักอย่างจริงๆปลาผมยังเหลือแล้วก็หินกันรถผมยังเหลือ โอ้ยกันรถขับได้ไปไปได้อีกคลิกหนึ่งได้อีกคลิกหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเติมเงินนะครับเพื่อนๆเออเรากดได้อีกคลิกหนึ่งโดยที่ไม่ได้เติมเงินสักบาทก็คิดเอาแล้วกันครับว่าเกมนี้มันของสายฟรี เพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะพี่เติมเงินหรือเปล่าผมไม่ได้เติมเงินผมไม่ได้เติมเงิน เออไม่ได้เติมไม่ได้เติมเดี๋ยวเผาโอดินเสร็จเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา craft แล้วเรากดต่อได้นี่ไม่ได้พูดให้ใครฟังนะว่าผมไม่ได้เติมเงินน่ะชีวิตมันต้องสู้เออเราเป็นสายฟรีไงเรามันเป็นผู้นำสายฟรีรู้จัก AikQ Channel ผู้นำสายฟรีเปล่า AikQ Channel อ่ะเขาเป็นเขาเป็นผู้นำของสายฟรีตัวจริงของเกมนี้เลย เงินไม่เคยจะเติมเอาเป็นว่าสายเติมน้อยแล้วกันเติมเดือนละสองสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเออว่าไปแล้วก็ขายของหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเติมเกมนะครับอยากจะเติมเกมแบบให้มันคุ้มๆนะครับเติมกับ Majesticshop นะครับจริงๆราคามีมีการปรับเปลี่ยนนะครับราคาแพ็คแพ็คแพ็คตัวเนี้ยก็เนี่ยแพ็คแพ็คข้างหน้าสุดเนี่ยก็เหลือ สองพันเจ็ดร้อย นะลองถามราคากับทางร้านดูอีกทีราคามีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาถ้าอยากจะเติมเงินนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือติดต่อที่ ไลน์ ซีรีส์ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด หก เก้า แปด ศูนย์ นะครับเติมเงินกับ Majesticshop ถูกสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับไม่มี refund แน่นอนนะครับไปตีบวกต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับมันอีกรอบหนึ่งรอบนี้เราจะไปแบบเกี้ยวกาดเลยให้มันรู้ว่าใครเป็นใครให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่ขี่มังกรเปิดไฟรอบตัวพ่นไฟใส่ไปอีกหนึ่งดอกอะครับเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง มาด้วยความเดือดดาลของเรานะครับคลิปนี้จะเป็นบวกเจ็ดให้เพื่อนๆดูให้เด็กมันว้าวเดี๋ยวเราสุมไฟไปก่อนยืนเผาไฟหน้าเตาไปแล้วก็เพิ่มความเกรี้ยวกราดให้มันไปโกโก้เพิ่มความร้อนสูตรนี้เป็นสูตรของ AikQ Channel ห้ามไปบอกใครเดี๋ยวเขาตีบวกติดกันเยอะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะเก่งเกินหน้าเกินตาเราประนมมือแล้วพูดว่านะโมพุทธายะรักกูหลงกูร้องไห้หากู ไปไปไป โอ้ยหมดแล้วว่ะ จริงๆแล้วนะครับผมตั้งใจไว้ว่าคลิปนี้เราอยากจะตีแค่บวกเจ็ดเอ้ยเราอยากจะตีแค่บวกหกเพราะว่าผมอ่ะจะได้ทำอีกหลายๆคลิปไงผมตั้งใจไว้แล้วสิ่งที่เตรียมมาวันเนี้ยวันนี้เตรียมมาหกล้านเพชรเจ็ดล้านเพชรตีไปกลมๆเจ็ดล้านเพชรเจ็ดล้านเพชรก็ถ้าเกิดว่าเติมเงินก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น บาทอะไรเงี้ย เออแต่เราแบบตั้งใจไว้แล้วว่าเอ้ยมันถือมันเป็นคอนเทนต์ละกันเราจะได้มาตีบวกหลายๆรอบไงตั้งใจไว้แค่บวกหกพอแล้วพอใจแล้วสุขใจที่บวกหกแล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าจะให้ผมบวกเจ็ดผมไม่เอานะเว้ยไม่เอานะเว้ย เออบวกเจ็ดไม่เอานะเว้ยเอาแค่บวกหกพอเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีคลิปไงเดี๋ยวจะต้องมาทำคลิปอีกหลายครั้งก็เลยเออพอแล้ว คือคิดในใจไว้อยู่แล้วตั้งอธิษฐานไว้ในใจว่าแบบแค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะแบบเออเราใส่กันแตกไงเราใส่กันลดไงถ้าแบบเราไม่มาทำหลายๆรอบมันจะมันจะไปได้อะไรอ่ะเราต้องมาหลายๆรอบก็เลยตั้งใจว่าจะอัดคลิปหลายๆรอบแหละก็เลยเอาแค่บวกหกไว้ก่อนในรอบนี้นะครับถือว่าไม่ผิดคาดครับไม่ผิดคาดไม่ผิดคาด เพราะฉันตั้งใจไว้แล้วว่าว่าฉันจะตีแค่นี้ ทำไมพูดไปเหมือนจะร้องไห้ไปร้องไห้บ้าอะไรบ้า อย่าบอกนะว่าเห็นน้ำตากี่คลิกวะกดไปวันนี้กี่คลิกก็ก็เจ็ดล้านเพชรนะครับจากบวกห้าขึ้นบวกหกมันก็คิดเอาแล้วกันมันคุ้มไหมเนี่ยเออว่าไปแล้วมันคุ้มหรือเปล่าว่าเจ็ดล้านเพชรจากบวกห้าขึ้นบวกหกเนี่ยกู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 จะขิงทำไมวะ กูจะขิงทำไมวะเจ็ดล้านเพชรบวกห้าได้บวกหกเนี่ยไอ้เหี้ยกูขิงเพื่ออะไรอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามา test damage กันไปลุยอ่ะเดี๋ยวดูนะครับผม skill แต่ละ skill นะครับ Spiral Pierce เนี่ยแทงได้ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองล้านนะครับ Pierce ยี่สิบล้านนะครับแล้วดู Phantom Strike นะครับสามสิบเอ็ดล้านเออ Phantom Strike สามสิบเอ็ดล้านเนี่ยยี่สิบห้าล้าน skill แรงอยู่นะ ดี พี เอส รวมตอนนี้นะครับตีมาแล้วประมาณเกือบเกือบสามนาทีได้อยู่ประมาณยี่สิบสองล้านต่อวินาทีนะครับก็ถือว่า ดี พี เอส ปรับขึ้นมาแหละปรับขึ้นมาแหละอ่ะวันนี้นะครับของการตีบวกก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับปรับ ดี พี เอส ขึ้นมาได้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ลด cooldown น่าจะอยู่ในจุดที่ผมพอใจแล้วนะครับถ้ายังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้คนดูอยู่ร้อยกว่าคนมีคนกดไลค์แล้วทั้งหมดร้อยกว่าคนเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ช่องของ YouTube AikQ Channel นะครับฝากสปอนเซอร์เราไปด้วย Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยแล้วก็ ไปละแค่นี้แหละคิดไม่ออกเจอกัน